ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ พัทยานะคะ พัทยานาเกลือนะคะฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ เอฟ ซี รักษาสุขภาพกันเด้อนะคะ มองไม่เห็นตึกเลยนั่นน่ะนะคะ ตกอย่างแรงเลยค่ะ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ ตกอย่างแรงเลยค่ะ พัทยานาเกลือค่ะ ตกอย่างแรง ตกอย่างแรง รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ ตกอย่างแรงเลยฝน ธรรมชาติเนาะ หน้าฝนเนาะ ฝนตกทางทะเลนะคะ มาทางทะเลฝนจะตก